ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับกับ Brawlhalla ใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ก็คลิปในวันนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของ part รายสัปดาห์ในสัปดาห์ที่ 7 กันแล้วนะครับก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราอีกเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับสามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่บันเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันครับงั้นไปดูกันดีกว่าเนาะว่า quest ในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรโอเคครับก็มาถึง quest ที่ 1 แล้วนะครับนั่นคือการ KO ศัตรูด้วย ดาบนั่นเองครับหรือว่าซอสนะครับก็ขอพรีเซนเตอร์นิดนึงฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะก็คือขอแค่ใช้ดาบเนาะในการ KO ศัตรูยังไงก็ได้เลยเนาะใช่ไหมครับคุณเจมส์
อืม
ไม่ว่าจะเป็น combo หรือว่าซ้ายขวายังไงก็ได้ขอให้เป็นดาบนะครับโอเคครับตัดไปที่ quest ต่อไปกันโอเคครับ quest ต่อไปก็คือการทำ chain dodge เองครับ chain dodge นี่ก็คือการ กด dodge นะครับหลังวิ่งไม่ใช่หลังวิ่งหลังตีนะก็คือยังไงก็ได้ขอแค่เราตีแล้วก็กดวิ่งมันก็จะกลายเป็น chain dodge อัตโนมัตินะครับใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
นะก็ประมาณนี้นะครับไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับ quest ต่อไปนั่นคือการทำ250 damage นะโดยแต่ละอาวุธก็คือแบบสมมติในเกมนั้นๆเนี่ยคุณเล่นอาวุธแบบ2อันเลยอะสมมติผมเล่นดาบปึ๊บแล้วผมก็เล่นคาต้าเนี่ยคือขอแค่ทำ damage ให้ได้อย่างน้อย250ต่ออาวุธใช่ไหมครับคุณเจมส์
อืม
ก็ขยันเล่นหลายๆอาวุธมันก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคนะครับ quest ต่อไปครับคือ ทำ150 damage in round without getting hit นะครับก็คือการที่เราอะไปทำ damage ใส่เขาเนาะ ที่แบบความจริงแล้ว quest นี้ก็คือเขามีเลือด โดน damage ไปแล้ว150นะครับแล้วเราก็แค่ไปตีเขานะโดยที่เราไม่โดนตี แค่นั้นเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้เนาะก็ไว้ต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับก็ quest ต่อไปก็คือการชนะด้วยตัวที่มี Buster นะครับหรือว่าปืนนั่นแหละนะอย่างเช่นคุณเดมเนี่ยสามารถหยิบลูเชียนไปทำในโหมดออนไลน์เนาะก็ แล้วชนะเนี่ยก็จะได้ quest นี้นะครับแค่นี้เลยนะขอแค่เป็นตัวที่มีปืนนะอย่างเช่นลูเชียนหรือว่าตัวอื่นๆก็ได้เช่นกันขอแค่มีปืนนะครับผมโอเคครับไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับมาถึง quest ที่ 6 แล้วนั่นคือการทำ damage ด้วยคาต้านะครับก็ยังไงก็ได้ขอแค่ใช้คาต้าทำ damage นะครับ ง่ายๆเลยเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็แค่นี้เลยไปต่อที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะโอเคนะครับก็มาถึง quest สุดท้ายแล้วเนาะนั่นคือการไปขโมยอาวุธของฝั่งข้ามนั่นเองครับแค่นี้เลยนะครับ ก็ตอนเริ่มเนาะอาวุธจะเกิด2ฝั่งก็คือฝั่งแบบซ้ายกับขวานะ คือฝั่งเรากับฝั่งศัตรูอะแค่เราไปทำการขโมยมาให้ได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับไปสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันเลยดีกว่าเนาะอย่างสรุปประจำสัปดาห์ โอเคครับก็มาสู่ช่วงสรุปประจำสัปดาห์แล้วนะก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะว่า quest ในสัปดาห์นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็ นั้นมาเริ่มกับ quest ที่ 1 กันเลยเนาะ ก็ ใน quest ที่ 1 นะครับก็คือการ ฆ่าศัตรูด้วยดาบนะครับหรือว่าซ้อนนั่นเองครับก็เป็น quest ง่ายๆเลยเนาะ quest นี้ก็แค่ใช้ดาบนั่นเองครับต่อไปครับใน quest ที่2เนาะก็จะเป็นการ ทำ chain dodge นะครับก็คือการ dodge หลังการโจมตีนั่นแหละนะครับผม ต่อไปครับใน quest ที่3เนาะก็คือทำ250 damage ในแต่ละอาวุธนะครับใน1แมตช์ก็ ใช้อาวุธแต่ละอันนะสองอันของเราทำ damage ให้ถึง250นะครับ ในแต่ละชิ้นนะครับผม โอเคครับต่อไปใน quest ที่4เนาะก็คือการ ทำ150 damage นะครับโดยที่ไม่โดนตีความจริงก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะทำ damage ตอนที่เขาโดน damage ไปแล้ว150นะครับโดยที่เราไม่โดนตีสวนกลับมาเอง ต่อไปครับใน quest ที่5นะก็คือการชนะด้วยตัวละครที่มี Buster หรือปืนนั่นเองครับ ต่อไปครับใน quest ที่6ก็คือการทำ damage ด้วยคาต้าหรือว่ามีดคู่นะครับ ต่อไปครับใน quest ที่7เนาะ quest สุดท้ายก็คือการไปแย่งอาวุธนะตอนเริ่ม นะของทีมอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ยังไม่จบ <laughs> พูดผิด ต่อไปก็คือช่วง MVP ประจำสัปดาห์เนาะ MVP ประจำสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน3ตัวเลยนะครับก็เราได้หยิบมาเป็นพรีเซนเตอร์ ครบทุกตัวเลยปะเนาะนะครับ ก็ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ แคสนะครับซึ่งสามารถทำในส่วนของดาบได้และ Buster ได้ ตัวต่อไปครับในตัวที่2นั่นก็คือตัวที่สามารถทำได้นั่นก็คือลูเชียนครับเป็นตัวที่สามารถทำในส่วนของ Buster ได้และคาต้าได้ครับและตัวสุดท้ายนะที่เราจะมานำเสนอกันนั่นคืออาชูรี่ที่ผมเล่นเองนะก็เป็นตัวที่สามารถทำในส่วนของคาต้าได้และดาบได้เช่นกันครับก็ประมาณนี้เนาะ ใช่ครับเจมส์
ใช่เลยครับ
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ครับ